สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เห็นสิ่งนี้แล้วนึกถึงแตงโม เบิร์ดฝากข้อความถึงคนรักหลังเห็นสัญลักษณ์ที่ทำให้นึกถึงแตงโมโดยบังเอิญ ความบังเอิญแสนอุ่นใจ เบิร์ดแฟนแตงโมนิดาออกมาเปิดภาพเลขวันเกิดแตงโมแบบบังเอิญบนโต๊ะอาหาร พร้อมข้อความอบอุ่นหัวใจ จากที่ก่อนหน้านี้ได้มีผู้ใช้งานโซเชียลรายหนึ่ง ได้ออกมาเผยแพร่ภาพของเบิร์ดอีกครั้ง พร้อมข้อความพี่เบิร์ดมารับรถไปขายน้ำส้ม ฝาก support กันด้วยนะคะ โดยจากภาพจะเห็นเบิร์ดกำลังเปิดประตูรถ ส่วนภาพนั่งขายน้ำส้ม เป็นภาพถูกแชร์ทั่วโซเชียล เป็นภาพที่เจ้าตัวเคยโพสต์เอาไว้ผ่านทางอินสตาแกรมเมื่อนานมาแล้ว ล่าสุดเมื่อคืนนี้ 19 มีนาคม เบิร์ดได้มีการออกมาเปิดภาพพิเศษสุดบังเอิญ หลังเจ้าตัวแชร์ภาพ ขณะนั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง พร้อมกับตัวเลขประจำโต๊ะที่เบิร์ดได้นั่ง ซึ่งเลขดังกล่าวนั้นคือ 13 นั่นเอง โดยเลขดังกล่าวนั้นมีความสัมพันธ์กับแตงโม เพราะเธอเกิดวันที่ 13 กันยายน 2527 ทั้งนี้เบิร์ดยังทิ้งข้อความไว้อีกว่า มาด้วยกันใช่ไหม เรียกได้ว่านับเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สุดอบอุ่นเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตาม เบิร์ดยังคงออกมาเปิดภาพคู่ให้แฟนๆ ได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง เหมือนที่เขาเคยได้โพสต์ไว้ก่อนหน้านี้ว่า ที่เธอเคยบอกว่าเวลาถ่ายรูปกันให้แท็กเธอด้วย เขาไม่เคยแท็กเธอ เพราะเขารู้สึกเกรงใจ แต่ต่อไปเบิร์ดจะแท็กหาโมบ่อยๆนะที่รัก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Bright TV ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ